สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนกนะครับวันนี้ผมมาแนะนำกรงตัวใหม่นะครับเป็นกรงที่ใช้สำหรับเลี้ยงนกแก้วขนาดใหญ่นะครับ ใบนี้ผมออกแบบมาเพื่อที่จะเลี้ยงนกแก้วโม่งไว้ด้านบนนะครับลักษณะเป็นกรงสองชั้นครับ แล้วก็ ทั้งสองชั้นจะมีการแยกกันเป็นอิสระนะครับมี พื้นกรงและก็มีหลังคาเป็นของตัวเองนะครับทั้งสองชั้นจะมีช่องใช้สำหรับเสียบแผ่นรองขี้นะครับเพื่อไม่ให้นกขี้ใส่กันนะครับเพื่อไม่ให้เลอะเทอะนะฮะทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะครับ นะครับโดยทั้งสองชั้นมีประตูนะครับประตูด้านบนตรงนี้นะฮะใช้สำหรับเอาไว้ใส่รังนะครับเมื่อถึงตอนที่เราต้องการที่จะเพาะนะครับถ้าเรายังไม่เพาะก็ปิดเอาไว้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ใส่กลอนนะครับ ฮะ ก็ยังไม่ได้ใส่กลอนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ประตูด้านล่างตรงนี้นะครับประตูด้านล่างตรงนี้ผมดีไซน์ให้เปิดขึ้นบนนะครับเพื่อป้องกันนกหลุดเวลาที่เราลืมนะครับถ้าเราลืมปุ๊บประตูก็จะปิดลงมาแบบนี้โดยอัตโนมัตินะฮะ เวลาที่ จะใช้ก็เปิดขึ้นนะครับและเราก็สามารถที่จะ จับนกหรือว่าทำความสะอาดพื้นกรงได้นะครับ ด้านล่างก็เช่นกันนะครับก็จะมีประตูนะครับประตูด้านบนนะครับใช้สำหรับที่จะใส่รังเพาะเข้าไปได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ อ่าประตูด้านล่างนะครับก็เปิดขึ้นบนเหมือนกันนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อ safety นะครับแล้วก็ทั้งสองชั้นก็จะมี ถาดสำหรับใส่อาหารนะครับเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงนกแก้วเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะเปิดประตูบ่อยเพราะว่าถ้าเปิดประตูบ่อยเนี่ยโอกาสที่นกจะหลุดก็เยอะนะครับเราก็จะใช้ลิ้นชักแบบนี้นะครับใช้ในการใส่อาหารนะครับ นะ แล้วก็ ผมดีไซน์ให้รุ่นนี้ใส่ ใส่ขันสแตนเลสได้สามใบนะครับ นี่นะใส่ขันสแตนเลสสามใบนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ปิดเข้าแบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวนกหลุดนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมาก็ไม่มีช่องว่างให้นก ออกได้นะครับ สะดวกสบายนะครับแล้วก็ครบครันสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพื้นกรงกันนะครับ พื้นกรงก็ใช้ ตาข่ายถักตัวหนอนอย่างดีนะครับ ช่อง ห้าหุนนะครับช่องห้าหุนนะฮะ ช่องก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ปลอดภัยนะครับสำหรับรุ่นนี้ปลอดภัยและแข็งแรงทนทานนะครับผมใช้ การเก็บงานสีด้วยสเปรย์กาวาไนท์นะครับอันนี้ก็เป็นสเปรย์รุ่นใหม่ก็เอามาทดลองดูนะครับว่าจะทนทานแค่ไหนนะครับ ด้านข้างกรงนะครับด้านข้างกรงถูกดีไซน์ให้โปร่งนะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นนกได้สวยงามนะครับด้านข้างกรงเนี่ยผมผมไม่ได้ใส่คานขวางไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะใส่คานขวางเอาไว้แต่รุ่นนี้ต้องการดีไซน์ให้มันโปร่งแล้วก็ เห็นถึงความสวยงามของนกนะครับเหมาะที่จะใส่พวกนกสีสันต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก้วโม่ง crimson ringneck นะฮะจนไปถึง African Grey ได้นะฮะถ้าถ้าเป็นมาคอเนี่ยก็อาจจะดูเล็กไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เป็นช่องนะครับสำหรับใส่แผ่นรองขี้ก็เว้นระยะเอาไว้หนึ่งนิ้วนะครับสำหรับที่จะใส่แผ่นรองขี้เข้าไปได้นะครับมีทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับมีทั้งสองชั้นนะครับ ด้านล่างผมก็ดีไซน์ให้มีตะตะแกรงอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยหมาผมดุนะครับผมก็ทำตะแกรงตรงนี้ไว้ป้องกันหมาหรือแมวที่จะไปดึงขานกได้นะฮะเราจะเห็นว่ามันไม่สามารถที่จะดึงขานกได้นะครับด้วยระยะความสูง นิ้วครึ่งนะครับ ครับสำหรับกรงใบนี้มีขนาด ความสูงด้านล่างตรงนี้หกสิบเซนติเมตรนะครับผมดีไซน์ไว้สำหรับใส่นกแก้วขนาดกลางนะครับ ใบนี้คิดว่าจะไว้ใส่นกแก้วแขกเต้านะครับไว้ใส่แขกเต้าด้านล่างนะฮะหกสิบเซนแล้วก็ด้านบนนี่สูงเมตรยี่สิบนะครับก็กะไว้ว่าจะใส่ นก แก้วโม่งนะครับแล้วก็ ทั้งล่างและบนก็กะว่าจะให้มันเป็นกรงเพาะในตัวไปได้เลยนะครับเมื่อถึงฤดูกาลนะครับความกว้างนี่ดีไซน์ไว้กว้างเมตรยี่สิบนะครับ แล้วก็ ลึกไปด้านหลังแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็กรงใบนี้ก็เลยดูว่า สูงไปหน่อยนะครับแต่ผมก็ดีไซน์ไว้แล้วว่าเราสามารถที่จะ ใส่น้ำใส่อาหารแล้วก็ทำความสะอาดพื้นกรงได้ใน ความสูง ระดับนี้นะครับก็มีใส่อาหารแล้วก็ดูอาหารได้นะครับด้านล่างก็สูงจากพื้นมาหกสิบเซนติเมตรเพื่อให้หมาวิ่งลอดไปได้สะดวกนะครับหมาจะได้ไม่มาจะเง้อดูนกหรือว่าหยอกนกทางด้านหน้าตรงนี้ได้นะครับสุดท้ายก็ กับผมช่างเชษฐ์สงขลาและ นายช่างฟาร์มนกนะครับก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube นายช่างฟาร์มนกและช่องทางทาง Facebook นะครับและก็ในช่องทางของ ไลน์ Application นะครับสามารถที่จะแอดเข้ามาคุยกันได้ในทุกๆช่องทางนะครับผมยินดีตอบทุกคำถาม ไม่ต้องเกรงใจครับไม่ต้องเกรงใจว่าไม่ได้ซื้อของของผมแล้วผมจะไม่พูดและผมจะไม่ตอบนะครับผมมีความยินดีมากๆที่จะตอบพี่น้องคนละพักคนรักนกและ ทุกๆท่านนะครับที่ สงสัยและก็ สนใจในผลิตภัณฑ์ของผมนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของผมก็ยินดีบริการในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นกที่เกิดจากการเพาะพันธุ์และก็กรงนกในแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรงถังกรงเพาะกรงบินนะครับหรือว่า กรงพักและก็กรงนกแก้วแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นงานโครงสร้างเหล็กต่างๆก็ยินดีนะครับยินดีที่จะออกแบบและก็ สร้างและจัดส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในจังหวัดสงขลาหรือว่า ต่างจังหวัดนะครับก็ยินดีที่จะบริการกันถึงที่นะครับและก็บริการกันด้วยความเข้าใจนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับช่องนายช่างฟาร์มนกกับผมช่างเชษฐ์สงขลาขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามเสมอมานะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ